สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็ 5 ทุ่มครึ่งเนาะ เราก็มาลุ้นกับลาวกาชาดเนาะว่าจะออกตัวไหนครับผม สำหรับวันนี้ลาวกาชาดแตก 3 ตัวจังๆเลยเด้อพี่น้องเอ้ย แตก 3 ตัวจังๆเลย ออก 049 ล่าง 66 เนาะ เข้าไปที่ 3 ตัวบน 2 ตัวบนด้วย 049 จังๆเลยพี่น้อง แตกเข้าไปเลย วิน 2 ตัว 3 ตัว วินแนวตั้งแนวนอน ก็มาเข้าวินช่องวินแนวนอนเนาะ 49 ก็เข้าอยู่ตรงนี้เลย 049 2 ตัวเข้าตัวเจาะตัวจับคู่ให้ 49 จังๆเลยเนาะ แล้วก็ 3 ตัวก็ 049 จังๆเลยครับผม ปังมากเลยครับผม ไม่ธรรมดาเนาะ ปู่ของเราปังสุดๆเลย ไม่ธรรมดาแล้วหนุ่มโชคเนี่ยต้องออก นักข่าวต้องเข้าแล้วเนาะ มาสัมภาษณ์แล้ว <laughs> โอ้โห แตกอะไรขนาดนั้น อะไรจะขนาดนี้ แตกทั้งนอยทั้งลาวทั้งไทยทั้งกาชาดทั้งอะไรทั้ง โอ้ ไปแตกทุกอย่างเลย ไม่ธรรมดาครับ ต้องติดตามนะครับ ติดตามใครไม่ปัง ตามใครไม่ได้ ตามใครไม่เคยได้เลย ก็มาตามหนุ่มโชคลองดูนะครับ ว่าผลงานเป็นยังไงเนาะ มีรีวิวให้ดูตลอดเวลาเลยว่า แตกจริงอะไรจริง ตรงปกไม่จกตา ไม่ใช่ว่าแตกหลังออกเนาะ อันนี้ให้ตั้งแต่บ่าย 3 อันนี้ให้ตั้งแต่ก่อน 2 ทุ่มเลย มันออก 5 ทุ่ม ให้ตั้งแต่ก่อนหวยลาวพัฒนาออกเนาะ หวยลาวพัฒนาออกก็ให้เลยเนาะ 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม 3 ชั่วโมงกว่าเนาะ กว่าจะออก แตกจริงตรงปกไม่จกตานะครับ วันนี้ลาวกาชาดของเราแตกเด้อ ลาวกาชาดวันที่ 16 เดือน 6 ปี 68 เนาะ ผลออก 3 ตัวบน 049 ล่างออก 66 พี่น้อง 49 กับเข้าเนาะ 049 กับเข้า 66 บ่มีครับผม 66 มันออกเลขเบิ้ลเนาะ ถ้าออกเลขเบิ้ลก็จะไม่เข้า แต่นี่มันออก 3 ตัวตรงๆเลย 049 ให้มา 490 มันออก 049 ทุกคน ปังสุดๆ หลุดไม่มี ตรงปกไม่จกตา แตกจริงอะไรจริงเนาะ ไม่ใช่ว่ากะโหลกกะลาธรรมดาเนาะ ของเขาดี ของเขาปังสุดๆเลย เป็นยังไงบ้างล่ะ ปู่ของเราสุดยอดเลย นะเมติไม่ธรรมดาเด้อ สวดแล้วปัง สวดแล้วมู สวดแล้วได้ สวดแล้วแตกเนาะ วันนี้แตก 3 ตัวเลย แตก 3 ตัวหลายอย่างนะวันนี้ ทั้งไทย ทั้งลาว ทั้งฮานอยแตก ทั้งลาวกาชาดแตกมากเลยวันนี้ โอ้ พูดไปก็เหมือนแบบของแท้หรือเปล่านี่อะไร ก็ดูตามรีวิวเนาะ แท้ไม่แท้ก็ไปดูแล้วกัน มีหลักฐานว่าให้จริงตรงปกไม่จกตา ให้ก่อนออกด้วย ไม่ใช่ให้หลังออกเนาะ ครับผม ลาวกาชาดนี้ก็แตก 3 ตัวตรงๆเลยเนาะ 049 ให้ 490 ออก 049 เด้อพี่น้อง แตกจังๆเนาะ ผู้ใดบ่ได้ ผู้ใดบ่นั่นก็มาตามเอาเด้อ มื้ออื่นเดี๋ยวสิพาเอาอีกฮานอยเนาะ ฮานอยฟาดไปแปดนอยเลย ไม่เอาหรอกสองสามนอย มันเชยเนาะ วาดไปหกหน่วยแปดหน่วยไปเลยเนาะ เข้าตลอดเลย ปังๆ เลย วิ่งรูดเข้าทุกอย่างเลยเนาะ โอเคครับผม สำหรับลาวกาชาดวันนี้ก็ดึกแล้วเนาะ สมคำร่ำลือที่เราอดหลับอดนอนมารอ 5 ทุ่มครึ่งเนาะ ก็แตกเหมือนเมื่อวาน เมื่อวานนี้ก็แตก 893 วันนี้ก็แตก 049 เด้อทุกคน ปังๆ รวยๆ นะครับ โอเคครับผม เจอกันพรุ่งนี้นะครับ สำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ รวยรวยรวย